ไปดูกิจกรรมที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นหรือว่าสกรนะครับได้มีการเปิดงานมหกรรมแข่งขันทักษะวิชาการสานฝันสู่ความเป็นเลิศครับ นายพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานเปิดงานมหกรรมแข่งขันทักษะวิชาการสานฝันสู่ความเป็นเลิศปี 2566 เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนและนักศึกษาเกิดทักษะการเรียนรู้ที่หลากหลายและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศในด้านทักษะวิชาการโดยมีนายถาวรพรีดีผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยครูและนักศึกษากศน.เข้าร่วมงาน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นหรือว่าสกร.นะครับบอกว่าสกร.จังหวัดขอนแก่นจัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะนี้ขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในด้านทักษะทางด้านวิชาการทั้งสายสามัญและสายอาชีพรวมทั้งการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมภายในงานนะครับประกอบด้วยการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลงานของนักศึกษาผลงานนวัตกรรมของครูสกร.และผลงานของสถานศึกษาในสังกัดการจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนเพื่อพัฒนาผู้เรียนและประชาชนทั่วไปให้มีทักษะในด้านอาชีพทักษะในด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อพัฒนาตนเองให้มีความรู้ต่อยอดเพื่อการประกอบอาชีพและนำไปสู่การมีงานทำอย่างยั่งยืนครับ
นายถาวรบอกอีกนะคะว่าซึ่งประชาชนที่มีความสนใจที่ประสงค์ที่จะมาเรียนกับสกร.อำเภอทั้ง 26 แห่ง แล้วก็กศน.ตำบล ซึ่งจะมีคณะวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถเข้าไปสอนให้กับผู้ที่เรียน ซึ่งมีหลักสูตรที่น่าสนใจนะคะ ก็เช่นหลักสูตรการตัดผมชาย หลักสูตรการทอผ้า หลักสูตรการสานตะกร้าพลาสติก แล้วก็เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างดี ในกรณีที่มีเด็กออกจากนอกระบบการศึกษากลางคันก็จะมีโครงการที่ชื่อว่าโครงการพาน้องกลับมาเรียน ซึ่งจะให้ครูกสรนะคะออกสำรวจ โดยเฉพาะครูในพื้นที่ก็จะทำข้อตกลง MOU กับหน่วยงาน เขตพื้นที่การศึกษาและก็ภาคีเครือข่าย ที่จะนำเด็กนักเรียนที่ออกจากระบบกลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษานอกระบบอีกครั้งประมาณ 700 คน ซึ่งจะมีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เรียนระดับประถมศึกษาตอนต้น แล้วก็อุดมศึกษาตอนปลาย และก็ในส่วนของผู้ที่เรียนนะคะที่มีความต้องการที่จะเรียนทางด้านการฝึกอาชีพ ก็จะมีหลักสูตรฝึกอาชีพให้กับผู้เรียนที่มีความประสงค์ แล้วก็มีการจัดฝึกอบรมให้กับประชาชนตามความรู้ความถนัดที่ต้องการที่จะพัฒนาตนเองต่อไปค่ะ